เพื่อที่จะชนะไวรัส โควิดสิบเก้า ให้หมดไป วันนี้ผมเลยอยากมานำเสนอแอปพลิเคชันดีๆ ที่มีชื่อว่าหมอชนะ แอปหมอชนะนี้นอกจากจะช่วยให้เราทราบถึงความเสี่ยงของตัวเองในการติดเชื้อไวรัส โควิดสิบเก้า แล้ว ยังสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมั่นใจได้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกคนที่ใช้งานแอปนี้อย่างแน่นอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ปัจจุบันบุคลากรทางการแพทย์จะต้องดูแลคนไข้มากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อเพียงแพทย์แค่คนเดียวนะครับ และไม่สามารถติดตามผู้ติดเชื้อได้อย่างแท้จริงได้ และยังมีอีกหลายคนที่ไม่ทราบเลยว่าตัวเองติดเชื้อหรือยัง ซึ่งแอปหมอชนะตัวเนี้ยจะมาช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ได้ เพราะถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่าย ลงทะเบียนก็ไม่ยุ่งยาก แค่กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วถ่ายภาพตัวเองหลังจากนั้นวิธีใช้ก็เพียงแค่ให้คุณตอบคำถามแค่สี่คำถามสั้นๆ ตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง บอกอาการณปัจจุบันที่ตรงกับคุณมากที่สุด สอง ได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วง สิบสี่ วันหรือไม่ สาม ได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงภายใน สิบสี่ วันหรือไม่ สี่ ประกอบอาชีพใกล้ชิดกับชาวต่างชาติหรือไม่ หลังจากนั้นทางแอปจะแสดงผลว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหน โดยจะถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการไม่มีประวัติไปต่างประเทศ หรือใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา สอง กลุ่มเสี่ยงปานกลางสีเหลือง อาจจะมีอาการไข้หวัดแต่ไม่มีประวัติไปต่างประเทศ เมื่อหมดอาการระบบจะปรับเป็นสีเขียวให้อัตโนมัติ สาม กลุ่มความเสี่ยงศูนย์ สีส้ม กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา แต่ยังไม่แสดงอาการควรกักตัว สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการนะครับ และหากมีอาการให้รีบไปพบแพทย์โดยทันที สี่ กลุ่มความเสี่ยงศูนย์ สีแดง กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา และแสดงอาการอย่างชัดเจน จะต้องไปรีบพบแพทย์โดยทันทีนะครับ โดยผู้ใช้งานแอปหมอชนะ หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการแสดง คิว อาร์ Code ออกมาว่าแต่ละคนอยู่ในเกณฑ์ไหน ซึ่งถ้าอยู่ในกลุ่มสีส้มและสีแดงจะมีผู้เชี่ยวชาญโทรมาให้คำแนะนำทันทีและถ้าต้องการเดินทางไปพบแพทย์ก็สามารถแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทันที ผ่านการเปิดหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับ เพื่อให้แพทย์สามารถช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ส่วนผมอยู่กลุ่มสีเหลืองนะ ปานกลางยังโอเคอยู่ ระบบไม่เพียงแค่ใช้ในการกรอกข้อมูลเพื่อแบ่งเกณฑ์ของสีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่จะมีส่วนของการตรวจสอบว่าผู้ใช้งานแอปอะได้มีโอกาสเดินทางไปจุดที่ใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยจะตรวจสอบผ่านระบบ จี พี เอส และระบบบลูทูธ ซึ่งหากมีการตรวจพบระบบก็จะเปลี่ยนค่าสีให้อัตโนมัติเพื่อให้เรารู้ว่าณตอนนี้เราเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะ แอปนี้เป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วน จึงอยากให้ทุกๆคนช่วยกันใช้งานเพื่อให้คนไทยพ้นวิกฤต โควิดสิบเก้า กันได้ทุกคนนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปหมอชนะได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว